เรามาดูนะคะ วันนี้น้องขนมจะแต่งหน้าให้ดูอะขนม หันไปที่กระจก เริ่มจากเขียนคิ้วก่อนค่ะ คิ้วอยู่บนตาค่ะลูก คิ้วอยู่บนตาค่ะ โอเคค่ะ มาแม่ขอต่อไปนะคะ อ่ะอ่ะปัดแก้มค่ะ ปัดแก้มค่ะ อ่ะปัดแก้มค่ะ อ๋อ ปัดแก้มเหรอคะ มา มาแม่ขอ ปัดก็ไม่ถือแก้มค่ะ ต่อไปนะคะ อ่ะทาลิปสติกค่ะ ลิปสติกทาตรงไหนคะ ทาที่ปากนะคะ อ่าทาเลยค่ะ อ๋อ อ่ามา มาค่ะ มา อ่ะเสร็จแล้วก็ อะไรอีกดีเนาะอืม เอาอันนี้ อ่ะอันนี้เขียน เขียนตาค่ะ อันนี้เขียนตาค่ะ ตากับตาอยู่ไหนคะขนม อืมอ่ะเอออ่ะทีนี้ลองเข้าไปมองใกล้ๆสิคะว่าสวยหรือยัง สวยยังคะ โห สุดยอดเลยค่ะ